โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับน้องจีโน่อีกแล้วนะแต่วันนี้น้องจีโน่จะพาพี่มิ้วกี้ไปหาของ ของอะไรรู้เปล่าพี่มิ้วกี้ มันคือเจ้าลูกบอลสีม่วงๆไงเอาไปแลกของกิจกรรมได้เข้าใจไหม พี่มิ้วกี้เข้าใจหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล
ใจ
เดี๋ยวเราจะไปหากันนะผมบอกเลยว่าเราโชคดีมากๆเลยที่เรา random random เจอบอทอ่ะคือแบบร้อยวันพันปีไม่เคย random ได้แล้วเฮ้ยพี่มิ้วกี้น้องโดนโดนโดนอะไรไม่รู้บาดนิ้วเจ็บมากเลยนะโอ๊ยมันเจ็บอะเฉียวอะพี่มิ้วกี้
ใช่ เฮ้ย
จริงๆเนี่ยเนี่ยมันเจ็บมันบาดนิ้วเนี่ยเจ็บจริงๆอะโอ๊ยโอ๊ยมันเจ็บมากเลยแล้วมันก็เฉียวด้วยอะ พี่กี้นะ
เจ็บได้ไงมันเจ็บอย่างเดียวเลย
เอาก็มันมันเสียวๆเนี่ยมันเจ็บเนี่ยมันมันเป็นรอยบาดของนิ้วเนี่ยเจ็บจริงๆเดี๋ยว เดี๋ยวหนูหาปืนก่อน หาปืนก่อนเอ้ยเอ้ยเขายิงกันแล้วพี่มิ้วกี้โน้ตตอนโน้ตตอนโน้ตตรงตรงตรง เอส ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู
แต่พี่ยิงเอง
โอเคหนูได้ปืนแล้วพี่มิ้วกี้มาเร็วๆเอ้ยหนูกดไอพ่นมาเลยแล้วก็จ่อที่หัวครับเอานี่แน่นี่แน่ แต่ก็โห้
โอ
ส่งเม็ดเองนะเนี่ยส่งเม็ดเองนะ แต่ขอดูซิตรงนี้เป็นไงโอ๊ยโอ๊ยเจ็บอะเจ็บอีกแล้วโอ๊ยนิ้วเจ็บนิ้ว มันบาด
เจ๊
มันบาดนิ้วหนูโอ๊ยเจ็บจริงๆหนูแค่เปิดหนูแค่ไปเปิดกล่องขนมมากินนะแล้วไม่รู้กล่องขนมมันบาดหรือเปล่า
อะไรแบบ
นี่แน่ยิงหัวซะเลย แตกแล้วเม็ดเดียวเองนะเนี่ย เฮ้ยลืมเก็บของ quest พี่มิวกี้โดนป่ะเนี่ย
อ้าย
ก่อน พี่มิวกี้อย่าของหนูของหนูอันนะพี่มิวกี้อย่า อย่า
อยู่ตรงไหนพี่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
อ้าวพี่มิวกี้เลยไปแล้วอยู่ตรงนี้พี่มิวกี้มาไหนเนี่ย โอ้เจาะเอ๋เลยพี่มิวกี้เลย เอ้าทำไมเราได้มาลูกเดียวเราจำได้เราเรายิงไปสองตัวมันต้องได้สองลูกสิมันหายไปไหนลูกหนึ่งอะ
เก็บไปแล้ว
อ้าวพี่มิวกี้หลอกหนู
<laughs>
มิวกี้จะหลอกทุกคนมิวกี้จะหลอกเฮีย นี่นี่นะวิ่งมาเนี่ยนี่นี่ยิงหัวจะเลย เจ็บไหมลุง ลุงลุงลุงบอดลุงบอดลุงบอดจะดี
เลย
นู้น
จะไปเก็บ
น้องนะชอบตอนที่เวลายิงบอดนะเวลาเรายิงบอดใช่ไหมบอดตายบอดก็ไม่ค่อยท้าหนึ่งหนึ่งอะเวลายิงเพื่อนตายเพื่อนบอกไอ้หนึ่งหนึ่งกันเปล่าเนี่ยตลอดเลยเพื่อนชอบแกล้งอ่ะ อะไรประมาณเนี้ย อืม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 เจ็บอ่ะเจ็บเจ็บอ่ะหนูเจ็บอ่ะ อ้าวพี่กี้เสร็จหนูหนูวิ่งไปแล้วพี่กี้มานานหนูจะเข้าไปเก็บ อะไร
ยาก
อะไรก็ก็พี่แย่งของก็พี่แย่งหนูก็พี่แย่งหนูเราที่แล้วอ่ะ อืมอืม นี่นี่นี่เจ็บนิ้วจริงๆนะเนี่ยเนี่ยมันบาดนิ้วอ่ะไม่รู้เป็นบาดโดนอะไรมา
เก็บด้วย
เจ็บ
เนี่ยเอามาเลย
เจ็บอาเสียวอ่ะ มันบอกมันบอกว่าทิ้งไม่ได้นะเขาบอกว่าทิ้งไม่ได้นะ
เอามาเลย โอ้ย
แล้วแล้วแล้วตามมาเร็วๆเราต้องไปหาอีกอุ้ยเดี๋ยวติดตั้งสี่สิบเอ็ดคนน่ะไม่รวมแล้วนะให้รวมแล้วเป็นสี่สาว ไอ้เนี่ยหนูหนูเก็บอีกแค่สองอันสามอันหนูก็ได้อ่ากล่องศพไข่ไข่ซอยตามะแล้ว มันหนูเล่นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่บิวกี้ไม่รู้หรอ อยู่เฉยๆยี่จะยิงเอาหลบไปอีกแล้ว อยู่เฉยๆไม่แน่อย่าขยับได้เปล่า เป็นบอทจะต้องอยู่เฉยๆ ไม่แน่ยิงบอทเลยจะบอทบ้า เฮ้ยเฮ้ยบอทบอทอยู่ข้างหน้าเรา ตอนนี้ได้กี่ลูกก็สามลูกแล้ว มันต้องเก็บหลายลูกอะไปแลกของ นี่ไง มิวกี้เป็นไหนอ่ะโอ้ยมิวกี้ทิ้งน้องอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวขอยิงหน่อยให้ เฮ้ยเราฝึกกระโดดยิงบ้างดีกว่าไม่ค่อยได้กระโดดยิงเลยกระโดดยิง เวลากระโดดยิงครับไม่ต้องใส่ของแต่งนะเดี๋ยวมันจะยิงแรงเอ้ยเดี๋ยวมันจะยิงตรงเกินไป เราต้องฝึกกระโดดยิง โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาฝึกกระโดดยิงกันหน่อยดีกว่า ทิ้งกระเป๋าด้วยกระเป๋าไม่จับเลยกระเป๋าเป็นลูกชิ้นเลย เฮ้ย เฮ้ย นี่นะยิงตัวไปเลยจังหวะนี้โอ้ตัวแตกตัวแตกนะหัวแตกเออลากติดสักทีโอ้ยเฮ้ยมันบั๊กเข้าเมื่อกี้ดูดิ ไม่เลย เก็บมาอยู่ เฮ้ยเราเก็บกระเป๋าไว้นี่มาอีกแล้วกระเป๋ากระเป๋าลูกชิ้นน่ะ กระเป๋าหมีมันเหมือนกระเป๋าลูกชิ้นน่ะ อีได้ของตรงของแต่งแล้ว ทำให้เรายิงตรงขึ้นนิดนึง เฮ้ยเฮ้ยมีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะ เฮ้ยมีคนยิงกันเหรอ ว้าวพี่มิวกี้วิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ยพี่มิวกี้ไปเอาโคโน่มาล่ะ โคโน่ โคโน่
เข้ามา
ได้หรอทำไมวิ่งช้าจังเลย นี่คือมิวกี้เขาอยู่ข้างหลังเนี่ยเห็นไหมยิงให้แล้วเนี่ย
ไอ้มันได้ไม่ทัน
ยิงดียิงดีนั่นไงเขายิงอยู่นะ แตกแล้วแตกแล้วแตกสองแตกสองคนละอันนะคนละอันนะน้องไปเอาอันไกลนะพี่ไปเอาอันนี้อ่ะ
สิ
พี่เอาพี่เอาอันใกล้นี้ไปนี่ตรงนี้หนูไม่เอาอันนู้น หนูเป็นคนมีน้ำใจเข้าใจไหม นี่นี่นี่น้ำใจช่วยพี่มิวกี้เก็บเนี่ยเข้าใจปะ อย่าอยู่กันอย่าขยับสิชอบขยับเนี่ย เอาเก็บกระเป๋าลูกชิ้นมาอีกแล้ว เออเอา เฮ้ย
ฉันสมมติชื่อเป็น
ภาพภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวขยายก่อน
แบบนี้
โอเคชัดแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวขยายนิดนึง เสียงอะไรอ่ะ ต้องนึ่งขยาย
เธอ
ขยายจอก่อนจอมันหาใจมันจอจอเกมมันหดลงอ่ะ
เธอ
โอเคสวยมิวกี้คนยิงยาว มิวกี้สวยสวยมิวกี้เก่งเหมือนกันนะเนี่ยทำได้ไงอ่ะ
โอ้โหเจจีโน่หนีพี่ทำไมเนี่ย
นี่นี่เก็บพี่ยิงพี่ยิงหนูหนูเก็บพี่ยิงหนูเก็บอ่ายิงสวยสวย โอ้ยิงดังไหมว่าบางทีอ่ะเดี๋ยวปิดเสียงเกมก่อน ดังเกินหูจะแตก
มันดังได้ไงวะหลีตั้งเยอะแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ของหนูของหนูหนูปรับไปยี่สิบไงมันก็เลยดัง นี่ตามมาเร็วตามมาเร็ว จะไปหาของกันฝั่งนู้นเฮ้ยเขาเขียนว่าอะไรอะ Universal เขียนอ๋อ Universal University อ่านว่าไงอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ
ฉันรู้ว่าเธอเป็นยังไงฉันทำไมเป็นแบบนี้
ไอมิวกี้ร้องเพลงเพราะเหมือนกันนะเนี่ยไปเป็นดารา อาร์ เอ็กซ์ เลยไหม
<laughs>
เฮ้ยอยู่ยิงอัดตัวเขาอีกแล้วเฮ้ยยิงตัวเขาอีกแล้วโอ้โหทำไมมันเยิงยากจังเลยโอ้หัวเจ้าทีใส่ตัวอยู่นั่นเลยโอ้เฮ้ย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 ตึงนะตึงนะบอทบอทตึงเหรอบอทตึงใส่เหรอโอ้โหบอทมาตึงใส่น้อง
มาสิ
บอทมาตึงใส่น้องเหรอนี่แน่ บอทมันทีก็ตึงไปนะบอทอย่าทำตึงเอ้าไปเอากระเป๋าไปเอากระเป๋าไปเอาหมีกระเป๋าหมีหมีลูกชิ้นมาอีกแล้วโอ้ดู
ใช่ จีโน่เหนื่อยไหมเนี่ยจีโน่พูด
ไม่เหนื่อยจีโน่จีโน่ไอ้เนี่ย จีโน่
ใช่
ทำไมเหนื่อยตรงไหนไม่เหนื่อย
จีโน่ไม่เหนื่อยเหรอ
ใช่แล้วไม่เหนื่อยเหนื่อยทำไมอ่ะ
คุ
เฮ้ยคนเขายิงกันอยู่ข้างหน้าโอ้ยิงตัวเขาอีกแล้วว่าหยางอยู่
ยกับใคร
ยิงกับบอทนะคุยกับบอทอยู่บอทมันมันดื้อเฮ้ยบอทมันหันหน้าไปทางไหนน่ะ โอ้ยตัวแตกเลยเรียบร้อยตายยิงหัวนอนรถอีกแล้ว
เฮ้ยทำไมมันขาด
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยท้องท้อง
โอ้ยมีคน มีคนมีปีโป้ปีโป้โจโอ้โอ้เอ้ยมันแตกเลยแตกเยอะเลยแตกเยอะเลย มันน่าจะโดนทำร้ายมานี่เก็บก่อนเก็บก่อนโอ้ยของฟรีของฟรีว้าวสวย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  ไอ้เจ้าไอ้เจ้าวัดบ้าได้ซะเถอะ ไม่เลยโอ้ได้หลายลูกเลยวันนี้กำไรกำไร เอายังไม่ทันจะยิงตายแล้วเหรอ แค่กระสุนเฉี่ยวหน้าแล้วเนี่ยแตกแล้วอ่ะ โอ้ยนอนได้สิบห้าลูกแล้วหายไปไหนสามลูกเนี่ยใครโดไปเนี่ย
ไป
มันมันต้องมีคนโดไปแน่เลยเนี่ย
มา ป่าที่ใจ
เมื่อกี้หนูได้ยินเสียงเจ้าบอทมาหาหนูหนูจะยิงหัวนี่นี่ เขาชื่อวีโวด้วยชื่อเป็นมือถือเลยเอาพี่วิกกี้โดนอะไรอ่ะเอาพี่วิกกี้แล้วก่อน พี่วิกกี้ไปยิงต่างน้ำมันทำไมพี่วิกกี้ มิวกี้อย่าทำร้ายตัวเองสิ เอาพี่มิวกี้ไปไหนแล้วหาไม่เจออ่าอยู่นี่
โอ้ดีเด้อ
นี่หันตูดมาหันตูดมาเดี๋ยวจะยิงยาให้หันตูดมาเฮ้ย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 เจ้าเจ้าเจ้าโอ้ถ้า
แฮร์รี่ใช่ยิงตูด
ถ้านอนเท่จังเลยอ่ะไปทำอะไรมานี่ ไอ้กวงไว้จะได้ปลอดภัย ม้วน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 แล้วก็มาม้วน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 แล้วก็มาม้วนม้วนม้วนกัน เต็มยาว โยโยโย นี่อ่านออกว่าเขาเขียนว่าอะไรข้างบนเนี่ยเห็นไหม
อะไรอ่ะ
เนี่ยเนี่ยอ่านว่าอะไร ลองอ่านให้
ตัวอะไร
ลองอ่านให้ฟังดิอ่านว่าอะไร
มีตัวอะไรมั่งอ่ะบีแค่บีมั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่บีมันเป็นรูปสัญลักษณ์โลโก้ นี่ ยู เอ็น ไอ
อะไรอยู่
ยู เอ็น ไอ วี อี อาร์ เอช อี อี เซเว่น ไปเถอะไม่ต้องสนใจอ่านยากเกิน เฮ้ยเอาคิดว่ายิงหนูหนูก็จ่าเขาด้วยปืนนี่แตกเลย
ยู นิเวอร์ ยูนิเวอร์เหรอใช่ปะ
ไอ้ทำมิวกี้เหรอ
ยูนิเวอร์เซเว่นเหรอ
เออยูเวอร์เขาบอกเป็นครบรอบเจ็ดปี Free Fire หรือเปล่า ไอ้แล้วเต้าตัวนอนตรงนี้ไปหน่อยแล้วนะ เมื่อกี้ยิงนี่หนูจะเก็บของ
ใครจะมองว่าเธอเป็นไง
เอา เฮ้ยดีมากดีมากดีดีดีถวยถวย
ไปเลยอยากสายแย่งมาหน่อย
เออดีดีดีหนูหนูปรับเก็บ auto มันเก็บแค่เองหนูไม่รู้เรื่อง เนี่ยยิง
พี่ก็
ยิงไปสิบเก้าตัว drop สิบ drop อะไร drop ตอนแรกมัน drop นิดเดียวเอง ยิงไปสิบแปด drop สิบห้านี่ต้องไปเก็บของคนอื่นใหม่นู่นข้างหน้ามีตัวมีข้างหน้ามีตัว มันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่คนเดียว หนูติดไอพ่นเจ็ดเจ็ดไปแล้ว เว้าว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  เว้าวเว้าว
ว่า
อะไรหรอ อะไรหรอจ๊ะอะไรหรอจ๊ะ โอเคหนูติดจ
งอนแล้ว
หนูติดจรวดไปเลยนู่นข้างล่างอีกตัวหนึ่งข้างล่างอีกตัวหนึ่ง
งอนไม่ไปด้วยแล้ว
ไม่งอน งอนอะไรอยู่หนูจะขับรถชนมันต้องนึงเอาเบาก่อน อ้าวยิงขับรถชนหัวเห็นไหม นี่เราเมื่อกี้เราอีกตัวเดียวอยู่ข้างล่างเนี่ยเร็ว เนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งให้เดี๋ยวแบ่งให้ เอามันไปไหนแล้ววะ โอ้สองตัวเลยนู้นติดติดกำแพงโอ้สามตัวโอ้สี่ตัวเขาวิ่งอยู่ข้างล่างเนี่ยดูดิ โอ้หนูยิงเลยโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วยิงมาก่อน โอ้ยมาเข้าตัวได้ไงเนี่ยโอ้ยตัวแล้วเอ้า เราออกไปเก็บของก่อนโลภความโลภครอบงำ เอ้ยเกือบตาย เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนยิงเอ้ยไอ้เจ้าบอทตัวนี้หัวแตกไปซะ ชอบเลยหนูชอบหนูชอบบอท จีโน่ชอบบอทครับบอทเยอะดีชอบ เอ้ยตรงนี้มีของให้เก็บอีกเอ้ยไอ้เจ้าบอทอยู่เฉยๆนะ ขอยิงตรงนี้หน่อย ไม่เลยเดี๋ยวเฉยๆจะขยับตัว อ้าวแล้วของมันเป็นไหนก็อยู่นี่ เฮ้ยคนยิงหนู อุ้ยกระโดดเฉียงเข้าตัวเต็มๆเลยเรียบร้อย โอ้ยโยกี้วิ่งตามไปเลย มิวกี้หนูไม่มียาแล้ว เฮ้ยใครยิงหนูอ่ะ ใครยิงหน่อย เฮ้ยใครยิงหน่อย ไม่อะไรอ่ะโดดยิงเลยอ้าวจบแล้วเหรอ อ้าว อ้าว โอ้โหรอดเดียว รอดเดียวหนูได้มายี่สิบห้าเลยพี่มิวกี้
อืมอืม
หนูเก่งไหมพี่มิวกี้ ถ้าหนูยิงยี่สิบห้าตัวก็ต้องได้ยี่สิบห้าอันดิถูกแล้ว พี่มิวกี้ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย พี่มิวกี้เดี๋ยวเราเอาของไปแลกกันดีกว่าว่าได้อะไรบ้าง ฮัลโหล พี่มิวกี้เดี๋ยวเราเอาของไปแลกกันว่าได้อะไรบ้างวันนี้ โอเคนี่กดที่ปฏิทินเลยแล้วก็กดที่ปลุกพลังฮีโร่เห็นไหมพี่มิวกี้ เนี่ยแล้วเขาก็จะเรียกหัวเจ้าไข่นี่ได้ฟรีเจียมแจกฟรียกเซิร์ฟมันเป็นกล่องชอบกล่องชอบ โอ้โหเท่เหลือเกินเจียมแจกฟรียกเซิร์ฟนะครับทุกคนนี่ถ่ายไว้เป็นหลักฐานเลย เออเจียมใจดีแล้วเนี่ยแจกของเท่ๆอลังการ งานสร้างให้เราด้วย เก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็ตั๋วนี่ก็แลกเลยแล้วกันเนาะโอ้เราต่อไปเราก็จะเก็บมาแลกตั๋วแลกตั๋วแลกตั๋วนี่เรียกแล้ว อันนี้ไม่แจ้งเตือนไม่เอาเลย แล้วยังมีเกียร์การอีกอุ้ยแล้วของคุยฟรี เมียวกี้ไปรับสกายบอร์ดหรือยังไปเลี้ยวเขาไปรับเร็วสกายบอร์ดอยู่ที่มาตรงนี้นะเขาจะแจกตรงนี้แต่หนูรับไปแล้วนี่ วันนี้เราเองแล้วเราก็ได้ฟรีเหมือนกันเจียมจ่าดีจ่าดีแล้วก็รับให้หมดทุกอย่างเลยเห็นไหม แล้วก็ต่อยด้วยมันได้ของกิจกรรม เฮ้ยยังกระเป๋าเจนอสได้เฉยเลยจากที่ไม่เคยได้ได้เฉยแล้ว ต่อยก็สีนองซิ โอเคตอนนี้รางวัลที่เราได้มา มีกระเป๋าแล้ว เออนี่ยังไม่มีเลยเหรอร่มชูชีพเราได้ยังก็จำไม่ได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอย่างอื่นกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรเข้ามาเนาะ นี่ครับผมคืออะไรเนี่ยปืนกระบอกล่าสังหาร นี่เล่นไปแล้วอันนี้ยังไม่ได้ซื้อเพราะเพชรไม่มีจอน เออของการพยากรณ์จากสองขั้ว เอ้ยนี่มาใหม่ใช่ไหมยาคุณแหละกระบอกล่าสังหาร เออแต่ว่าคุณคุณนะเหมือนมันมีกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้มา เออน่าจะเป็น ตรงนี้มั้ง ของสายฟรีเหมือนกันเนี่ยเข้าไปตรงนี้เลย เอาไปทำภารกิจเนี่ยผ่านแอปโล ก็ไปรับตั๋วมา แล้วก็สำรวจ แล้วก็จะได้ตั๋ว เอาไปแลกของ เห็นไหม ตอนนี้ตั๋วมีอยู่สี่สิบแปดอันแล้ว มันจะหมดเขตวันไหนอ่ะ เอ้ยยังหมดเขตวันไหนก็ไม่รู้ โอเคเร็วๆนี้แหละมั้ง โอเคก็ในร้านค้าก็จะมีสเกนปืนแล้วก็เชื่อชายจามะเชื่อยืดนะโคตรเท่เลยเอ้า ก็ไม่เอาไม่แลกอันนี้เดี๋ยวจะไปแลกเสื้อก็เล่นอีกแค่สามเกมแล้วก็จะได้แล้วโอเคนะทุกคนแล้ววันนี้จีโน่ก็ขอตัวไปเก็บของ quest ก่อนนะ bye bye จุ๊ดๆนะสวัสดีครับ จีโน่เสียงเปลี่ยนใช่ไหมทุกคนเพราะจีโน่เสียงแหบไงเข้าใจไหมทุกคนก็ส่งมะนาวมาให้น้องแล้วแหละเข้าใจป่ะจะได้พูดได้เยอะๆตอนนี้เจ็บคอมากเลยไปแล้วนะบ๊ายบาย